มอบของขวัญแม่ยายให้กับให้กับเจเจกับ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 คอยให้เสียเต็มด้วยนะ
โอ้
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 อันนี้นะคะให้พี่บุ๊คเพราะว่าแม่ว่าลูกลูกไปทำงานใช่ไหมอยาก
อันนี้ของหนาว
เดี๋ยวแม่ยายใส่ให้
แม่ยายใจปั้มเลยโอ้โห
ก็ ไหน
โอ้โห
สวัสดีครับเสีย
เป็นกำนันแล้ว
สวัสดีครับเสีย
จากหมอเป็นกำนันแล้วตอนนี้
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเอามากๆค่ะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาแฟนคลับสำหรับคู่ของขนมหมอบุ๊คที่มักจะออกมาเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆได้เห็นกันตลอด และเรียกว่าคู่นี้นะคะก็จับมือฝ่าฟันทุกดราม่ามาได้ ก่อนหน้านี้ก็ควงกันไลฟ์ขายของทำยอดแตกรัวๆ มีแฟนคลับค่ะแห่อุดหนุนแล้วก็ support กันเพียบจนทางสาวขนมค่ะก็คือน้ำตาคลอขอบคุณในการสนับสนุนของทุกๆคนมากๆ และถ้าพูดถึงหมอบุ๊คนะคะก็คือเป็นหวานใจที่อยู่ข้างๆขนมคอยดูแลกันดีมากๆเช่นกันค่ะจนถึงขั้นที่ก่อนหน้านี้นะคะแม่ยายหรือว่าคุณแม่ของมีหนมเองเนี่ยก็เอ่ยปากชมในความน่ารักของหมอบุ๊คเลยนะคะว่าเป็นคนที่ดีคอย support ขนมดีมากๆและก็ช่วยเหลืออยู่ข้างหลังมาโดยตลอดค่ะและล่าสุดนะคะตามมาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะด้วยความที่เดือนนี้เป็นวันเกิดของทั้งหมอบุ๊คแล้วก็น้องตั้งใจลูกสาวคนโตของมีหนมนะคะก็คือเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญกันกลางไลฟ์ไปเลยงานนี้ค่ะทางด้านของแม่ยายสายเปย์หนักมากก็คือมีการเซอร์ไพรส์มอบสร้อยทองห้าบาทค่ะพร้อมกับพระเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหมอบุ๊คแล้วก็ยังมีของขวัญนะคะของน้องตั้งใจด้วยเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอบอุ่นมากๆของครอบครัวนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงเราตามไปชมโมเมนต์นี้กันเลยดีกว่า
มอบของขวัญแม่ยายให้กับให้กับเจเจกับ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 คอยให้เสียเต็มด้วยนะ อ่ะอันนี้ของพี่บุ๊คอ่ะแกะเลย
โอ้ยมีเลยเหรอ
แกะเลย
อะไรอ่ะของขวัญเหรอบ็อกเซอร์ไงที่แม่บอก
ก็เกิดลืมนะ อ่า อันนี้ของ วันอ่าอ่านี่ของเจ
ของเจ๊มันมีช่วยมันมีช่วย
วันศุกร์วันศุกร์อันนี้อาเบสเอาเราลูกมานี่มานี่ของเสียเต็ม
แม่ของ
เอาไปละ
โอ้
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 อันนี้นะคะให้พี่บุ๊คเพราะว่าแม่ว่าลูกลูกไปทำงานใช่ไหมอยากเสด็จพ่อ
อันนี้ของ
ทีเอ้ยทีละคิวทีละคิวทีละคิว
กรม อันนี้เสด็จพ่อกรมหลวงนะคะเพราะว่าพี่บุ๊คเขาทำงานเกี่ยวกับหมอจริงๆแล้วจริงๆไม่ได้ลงกรุงเทพนะก็เลยไม่ได้ให้องค์องค์ที่เป็นหมอพรมานะคะก็เลยให้องค์นี้แทนนะคะ
โอ้โห
ก็ เป็นเป็นลายคล้ายๆกันกับกับของแม่ยายเนี่ยแล้วอย่างนี้
ขนลุกเลย
อ่าอะไร
นะคะก็เดี๋ยวแม่ยายใส่ให้
หนาว แม่ยายใจปั้มเลยโอ้โห
ก็ ไหน
โอ้โห
สวัสดีครับเสีย
เป็นกำนันแล้ว
สวัสดีครับเสีย
จากหมอเป็นกำนันแล้วตอนนี้
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเสด็จพ่อกรมหลวงอ่ะแกแกร่างของแกก็คือเป็นหมอพ รไงเป็นหมอพรนะทุกคน
ฮะโอเคได้
ฟ้าคือเส้นยาวแท้
จะได้ใส่ติดตัวไว้แต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็ถอดเก็บก็ได้แล้วแต่นะ
โอ้พูได้อะไรคะ แล้วลูกได้อะไรคะตอนแรกเกิดขนมมีใครจำได้ไหมคะว่าขนมได้อะไร
อ่า นี่ อันไหนของเจ้ของเจ้อันนี้ของเจ้อันนี้คือแม่ยายซื้อให้ให้เก็บในอนาคตให้เด็กๆนะคะ
ฮะ
โอ้โหนี่นะคะ พี่ลองดูไว้นะคะ ดูไว้นะ
อ่ะอันนี้คือลูกตัวจริงเลยฮะ
นมจำได้ไหมว่าได้อะไร
อันนี้ลูกตัวปลอม
เจ๊เก็บไว้นะก็คือแม่ยายให้อ่ะมาดูลูกหน่อยมาดูลูกหน่อยทุกคนค่ะดูลูกมา
มามี
รีวิวพระเหรอครับผมนี่เลย องค์สมเด็จนะครับผม นี่ นี่บอกเลยว่า รุ่นนี้ limited นะครับผม มีองค์เดียว ได้มาตั้งแต่ อันนี้นี่คือของสะสมตั้งแต่สมัยอ่าสุโขทัยนะครับ
เลย
ใช่ ใช่ สมัยสุโขทัย ตอนแบบว่า อ่าพระนเรศวรนะครับผมกำลัง
เลย
กำลัง ทำสงครามนะครับผม สร้อยนี้ตกมาแล้วแบบทวดผมไปเก็บมาพอดี ใช่ ดีไม่โดนทาช้างเหยียบซะก่อน
งานนี้ทางด้านของแฟนคลับและบรรดาชาวเน็ตค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อย่างเช่นที่บอกนะคะว่าลูกเขยที่คู่ควร น่ารักอบอุ่นมาก แม่ยายไม่มองข้ามใครเลยค่ะ เห็นแล้วตื้นตันใจมาก บางคนก็เข้ามาแซวเลยนะคะว่าสรุปคนไหนลูกแม่ยายแท้ๆค่ะเนี่ย หมอน่ารักสมกับที่แม่ยายจะรักนะคะ หรืออย่างบางคนค่ะก็คอมเมนต์เลยว่าลูกแม่ยายรักใครแม่ยายก็รักด้วยคำนี้แม่ยายพูดเสมอ เรียกว่าใครเห็นโมเมนต์นี้ค่ะ ก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักแน่นอน เห็นแล้วนะคะ อบอุ่นหัวใจเอามากๆเลยแหละค่ะ